มาถึงช่วงขึ้นล่องท่องไทยนะคะ วันนี้จะพาไปชมพิพิธภัณฑ์ภูพาน สถานที่เรียนรู้เรื่องราวอีสานตอนบนที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะคะ และในอนาคตค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนความรู้ในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วย ติดตามจากรายงานค่ะ
พิพิธภัณฑ์ภูพานตั้งตระหง่านริมฝั่งหนองหานใกล้ทางเข้าประตูเมืองจังหวัดสกลนคร ทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตชาวสกลนคร รอบพิพิธภัณฑ์เป็นจุดแสดงประติมากรรมมวยไทย ภายในแบ่งเป็น 9 โซน เริ่มจากห้องโหมโรง ชมวิดีทัศน์ เรื่องราวจังหวัดสกลนคร แหล่งอารยธรรม 3,000 ปี เมืองแอ่งธรรมะ หลากหลายชาติพันธุ์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข โซนที่ 2 ตื่นตาตื่นใจกับร่องรอยประวัติศาสตร์หลายพันปีของสิ่งมีชีวิต และไดโนเสาร์ยุคครีเทเซียส มหัศจรรย์ขุนเขาภูพาน ฟังเรื่องราวขบวนการเสรีไทย
จากนั้นก็มีปฏิบัติการลับเสี่ยงตาย
โซนที่ 3 จำลองป่าบุงป่าทาม ป่าพรุอีสาน โซนที่ 4 และ 5 ศึกษาความเชื่อมโยงของหนองหานกับการตั้งเมืองสกลนคร วิถีชีวิตในอดีต การอยู่ร่วมกันของ 6 กลุ่มชาติพันธุ์ และด้วยจังหวัดสกลนครมีหลายชนเผ่า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงจะทำหน้าที่เชื่อมโยงกลุ่มประเทศอาเซียนในอนาคต
อีกไม่กี่ปี โลกอาเซียนก็จะไร้พรมแดน ผมเชื่อมั่นว่า อีกไม่นานพิพิธภัณฑ์ภูพานแห่งนี้ จะเป็นแหล่งเรียนรู้ไม่ใช่เฉพาะอีสานคนแต่จะสามารถเชื่อมโยงกับพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านของเรา อย่างน้อยๆก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งผมทราบมาว่าวันนี้ ในลาวก็ดี ในเวียดนามก็ดี ในพม่าก็ดี ยังมีเผ่าพันธุ์คนไทยที่ยังอาศัยอยู่ในประเทศเหล่านี้ เราต่างเป็นประเทศเพื่อนบ้าน และผมจะจัดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้สามารถตอบสนองต่อการเรียนรู้ของอาเซียนให้ได้ซึ่ง
โซนที่ 6 และ 7 ห้องอาศิรวาทองค์ราชัน องค์ราชินี และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ โซนที่ 8 ห้องดินแดนแห่งธรรมะสกลนคร แหล่งสัปปายะแห่งพระสายวัดป่า และโซนสุดท้าย จัดแสดงประติมากรรมลานกลางแจ้ง สื่อความหมายถึงดินแดนแห่งสี่ธรรม คือธรรมชาติ ธรรมะ วัฒนธรรม และอารยธรรม ใช้เวลาชมพิพิธภัณฑ์เพียง 1 ชั่วโมง นักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสว่าจังหวัดสกลนครเป็นดินแดนประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมที่งดงาม โดยพิพิธภัณฑ์ภูพานเปิดบริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ศูนย์ข่าวภาคอีสานสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ก่อนที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบในอีกไม่ถึง 3 ปีข้างหน้านะครับแต่ว่าขณะนี้โลกต้องติดตามสถานการณ์ระหว่าง2เกาหลีเพราะว่าล่าสุดเกาหลีเหนือประกาศว่าจะยกเลิกข้อตกลงที่จะไม่รุกรานกันและกันกับเกาหลีใต้แล้วนะครับส่วนสถานการณ์ระหว่างมาเลเซียกับฟิลิปปินส์ก็ไม่สู้ดีนักเช่นเดียวกันพักสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามประเด็นเหล่านี้ในข่าวต่างประเทศครับ